สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้มาอยู่ที่โรงเรียน ที่ทำงานพ่อน้องไอรินนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็จะมีงานบุญผ้าป่าของโรงเรียนเนาะ พ่อน้องไอรินก็เลยเอารถมาแห่ <laughs> รถมาแห่ทำบุญช่วยกันเนาะทุกคนเนาะ น้องไอรินก็มาด้วย แต่ว่าน้องไอรินเล่นก้อนหินอยู่ <laughs> ก็จะจัดงานอยู่ทางเทิงพู้น ตอนนี้อยู่สระว่ายน้ำเนาะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ว่ายน้ำนะคะทุกคน เพราะว่าอากาศหนาว น้องๆ เด็กน้อยก็บ่ค่อยได้มาว่าย เพราะว่ามันหนาวแล้ว <laughs> อ้าว ได้หยังคะเนี่ย
ได้ก้อนหินมาดิ
โอ้ ได้ก้อนหิน นู่น รถพ่ออยู่นู่น โอ้
จอดอยู่ตรงนี้
ใช่ พ่อกำลัง <laughs> เช็คเครื่องอยู่ ว่าโอเคไหม ใช่ไหมลิน
ใส่ไม่ได้
ฮะ ไอรินใส่อะไรลูก เล่นก้อนหินนะ ชอบเลย
ปวดใจ
นี่สระว่ายน้ำ อันนี้พ่อน้องไอรินกับอันนั้นช่วยกันปลูกเนาะ ต้นไม้เพิ่นตกแต่งใหม่
ให้แม่ช่วยใช้อันนี้หน่อย
ใช้อะไรคะ
ใช้ก้อนหิน
เอาวางสิลูก ปาลง แม่สิช่วยนี่ อันนี้ไว้นี่ก่อนเนาะ
อะไร
น้ำกับโมโม
ให้แม่ช่วยอีก
ไปโลด โอ้ ใส่แว่นบ่ ใส่แว่นตาบ่ บ่ใส่ เออ ก็เจ้าก็มีโรงทานมาด้วยเนาะ แต่เราไม่มีโรงทาน เราก็เอารถเครื่องเสียงมาช่วยทำบุญเนาะ ไอรินเนาะ ทำบุญ ทำบุญ <laughs> ว้าว ก้อนหิน ใส่ได้ปะล่ะ <laughs> ความสุขของไอรินก็คือการเล่นก้อนหินนะคะ กับเล่นดินทรายค่ะ แม่นบ่ เออ เดี๋ยวไปเล่นอยู่บ้านแม่อุ้ยเนาะ หลายเลยนะ อ่ะ จักหน่อยยังไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคน จักแม่นเขาเจ้าสิแห่จักโมงบ่จักเนาะ น่าจะประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 ละมั้ง ອຸ້ຍ <laughs> ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າເພິ່ນຊິແຫ່ແບບໃດ ຄົນຫຼາຍຢູ່ບໍ່ ຄົນຊິມາແຫ່ຫຼາຍຢູ່ບໍ່? ອາດຊິແຫ່ບໍ່ໄກດອກທຸกคน รอบๆ ในนี่แหละ <laughs> ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ນ້ອງไอรินหยอดเหรียญ <laughs> ເອົາຂີ້ກ້ອນຫີນມາหยอดเหรียญນະ หยอดเหรียญลูกบาสเพิ่นว่า ตะกร้อลูก มันคือตะกร้อ
ใส่ตะกร้อ
เออ
หยอดเหรียญใส่ตะกร้อ
เออ อยู่บ้านของไอรินเต็มหรือยัง
ยัง
ยัง <laughs> ເຫັນຫຼຽນບໍ່ໄດ້ແລ້ວນ້ອງไอริน เห็นเหรียญแล้วฟ้าวเก็บไปใส่กระปุกเพิ่น ตุงตุงตุง ตุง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  โอ้ อันนี้นางรำ นางรำน้อย อะไรนะคะ อันนี้สั่ง น้องไอรินกินผลไม้ น้องไอรินกินผลไม้รอ มีโรงทานด้วยเนาะ ไอรินเนาะ อุ้ย <laughs> ระหว่างรอพ่อใช่ไหมไอริน ไอรินก็เล่นขี้ดินท่า วันนี้พ่อไป น่าจะไปแห่หรือว่าเปิดงานอยู่ <laughs> พูดเรื่องพิทงพิธีอะไรเยอะแยะเนาะ ไอรินเนาะ แล้วไอรินก็นั่งท่า ໜາວບໍ່ລູກ? ມື້ນີ້ອากาศหนาวเด้ทุกคน อยู่มุก ลมแรง นี่จ๋า ทำอะไรจ๊ะนั่นน่ะ หือ โอ้ย เล่นขี้ดินอย่างบักคัก โอ้ โอ้ น้องไอรินไปงาน อะหยังก็ งานหยังวะ งานผ้าป่า ไอรินไปงานผ้าป่า ว้าย โรงเรียนมาแล้ว โอ้ จ้าเด้ ทุจ้ายัง โอ้ เล่นหยังเนาะ อะ เล่นหยังนะ เล่น <laughs> หาเล่นอยู่เด้อ ไอรินก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาทุกคนไปงานบุญ งานบุญ <laughs> งานบุญที่ทำงานของพ่อน้องไอรินเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า ถ้าหากชอบพวกเราก็ อย่าลืมกดอะไร กดอะไรคะ อย่าลืมกดอะไร <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบาย <laughs>
มีพระพรม พรม พรม มีลม รูด รูด มีผม
โอ้ย หวีรุ่นใหม่
มีผม
หวีรุ่นใหม่ ใส่มาเบิ่งดูหวี เออ โอ้ย เจ็บ
หวี
ฮู้นะ หวีเพิ่น
ตัดผม
อื้อหือ ตัดผม
ที่เป่าผม
เออ ที่เป่าผม อ่ะ ตัดให้แน่ ตัดผมให้แน่
ตัด ตัด ตัวบีบี ตัด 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 เป่า
โอ้ โอ้ย โอ้ย
ตัด เป่าผม
ตกได้เลย
เป่า เป่าผม เป่าผม เป่าอีตะผม เป่าอีตะผม
นั่น
ผม
โอ้ โอ้
เป่าผม
เป่าผม เป่า เป่าผม อ้าว